เจ้าของร้านเขาดูหล่อนในคลิปทุกคลิปหล่อน
FC ตัวจริง
เออ นี่ไงเห็นไหม เออ
อร่อย
เนาะ อร่อยจริง
ไม่แปลกใจทุกคนที่ว่านางขายดี ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในรถนะคะ แต่ว่าไม่ต้องขับรถเองค่ะทุกคน แล้วก็มี guideline นะคะ วันนี้เขาจะพาเราไปกินอะไรวะ แม่ทำไมตอนนี้เราอยู่ไหนทำไมไฮโซจังเลยอ่ะ
ก็นี่ไงรังสิตคลองหนึ่งไงตรง Market Place นี่ไงรังสิตคลองหนึ่ง
อ้าวเรามากินอะไรอ่ะทำไมหรูหราจังเลย
หรูหราอะไรเธอที่นี่เขามีตลาดนัดของที่นี่แล้วคือจะบอกว่า
อ๋อ
อาหารที่นี่คือกราบตีนมากนี่
โอเคแม่เดี๋ยวชนเขาอ่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือจอดรถก่อนนะคะ ซึ่งโบกัสซุปตาก็ขับรถคล่องมากด้วยทุกคนค่ะ
แป๊บนึง
แม่โบกัสนะคะ พามากินส้มตำไก่มาก ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาเรียกอะไรคลองหนึ่งเหรอแม่
รังสิตคลองหนึ่ง
ลองสิทธิ์คลองหนึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่อะไรลุมพินีแล้วของแม่น่ะ
ก็ตรงลุมพินีรังสิตคลองหนึ่งเลยอ่ะแต่ Market Place อ่ะ
โอ้แต่ตลาดคือยาวมากตลาดแบบ
เขาเรียก Market
คนขายของกันเยอะมากทุกคนค่ะดูดิ มีแต่ร้านอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แต่ว่าแม่โบกัสบอกว่าต้องมาส้มตำร้านนี้ เพราะว่าส้มตำร้านนี้คือปังมาก แล้วคนนั่งต่อแถวคิวยาวมาก
คือตอนนี้เรารีบมาเร็วเพราะว่าถ้าเรามาช้ากว่านี้เราจะไม่ได้กิน
จริงเหรอลงคลิปส้มตำแล้วนะคะ วันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
นี่ดูจากอันนี้ดีกว่าเราเดินตลาดนัดร้านไหนมีเก้าอี้ให้นั่งรออ่ะ
ร้านนี้มีเก้าอี้ให้โอ้โห
ดู เก้าอี้สีชมพูบ่งบอกถึง
ร้านนี้มีลูกค้าแบบว่า นั่งรอนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งรอ ตอนนี้เราอยู่กันที่ส้มตำยำกระเทยนะคะ คนอื่นเขาเอาล็อกเดียวร้านนี้เอา2ล็อกเลยนะเธอ ปังมากสวัสดีอีกรอบค่ะ ขอมุมเสยนะคะค่ากระเทยนิดนึง
อะไรนะ
นี่มุมเสยค่ะ อันเลิศเอาโบกัสเธอมาถึงเธอสั่งเลยเหรอ
ฉันบอกได้เลย
เอาอะไรอ่ะ
ว่ายายต้นหลิวนะใส่กัญชาเข้าไป
จริงเหรอ
เธอรู้ไหมฉันอยากกินมากแบบ ฉันมาคอนโดฉันมาอีจวบจริงๆนะลูกสาวอีจวบฉันอยู่ที่เนี่ยแต่อีจวบไม่รู้ว่าฉันมาเดี๋ยวโทรหานางให้นางมา
เผ็ดไหมคะลูกค้าไม่เผ็ด
ขายดีมากทุกคน
เนี่ยฉันสั่งอ่ะใครอยาก
ดูบินทุกคนค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้านะคะ โอ้โห บินยาวมาก โหทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าลูกค้ามาออกันเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวมาเลยค่ะทุกคนนี่ตำอะไรคะ
ตำป่าค่ะ
ตำป่าค่ะ
ตำป่าอเมซอนค่ะมีนกแก้วด้วย
ตำป่าอเมซอนอุ้ยต้องใหญ่แน่
ใหญ่โตยิ่งใหญ่
อันนี้แม่ค้าเป็นคนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นครราชสีมาค่ะเมืองยะโมค่ะอยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอด่านขุนทดค่ะอยู่แถวแถววัดหนองพ่อคู
อุ้ย พบกับวงดนตรีลูกทุ่ง
สุนารีราชสีมา
โรงเรียนด่านขุนท
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ด
โรงเรียนด่านขุนทด
น้ำปลาร้าทุกคนดูสิน้ำปลาร้าสิ
แรง
ตำยำนี่ต้องยกให้กระเทยเลยนะคะ
ปู
ปูค่ะ โอ้ สีทุกคนดูสีดินี่ ป่าลงแล้วนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นี่
50 บาทค่ะ
50
ค่ะ50 บาทเอง
เยอะอยู่นะทุกคนว่าไป
เยอะค่ะกินกันแบบจุกๆยุคโควิดเนาะ
ยุคโควิดก็ต้องช่วยกันนะคะ
ตำป่ากับตำแบบเมื่อกี้ตำซั่ว สองมันมีสองตำอ่ะ
50 บาทค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ นี่อันนี้ตำอะไรอ่ะ
ตำซั่วค่ะ
ตำซัวค่ะพริกที่เราใช้จะเป็นแบบว่า
พริกแห้งกินได้
พริกแห้งนะคะพริกจินดา ฟังเสียงโขกโคกค่ะ
โขกโป๊กโขกโป๊ก
อันนี้เขาเรียกมะเขืออะไรนะ
มะเขือเปรี้ยวค่ะมะเขือป่า
มะเขือเปรี้ยวค่ะ
เพิ่มความนัว
แล้วก็ใส่ไปเลยถั่วฝักยาวค่ะ น้ำมะนาวค่ะ มะนาวสดนะคะ อุ๊ยกระเทยมีการเตาะน้ำปลาร้าอุ๊ยน้ำปลาร้าข้นมากเลยทุกคน โอ้โหอันนั้นน้ำอะไรอ่ะ
น้ำหมักปลาเชง
น้ำหมักปลาเชงหุ่นรส
ทันไหม
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเชื่อมนี่แหละค่ะ
อ๋อน้ำปรุง
ผสมน้ำมะขาม ค่ะน้ำปรุง
อ๋อตรงนี้เป็นเส้นมะละกอ เส้นมะละกอก็จะเป็นแบบเส้นมะละกอสับนะคะทุกคนเนี่ย แล้วก็มีน้ำแข็งรองด้านล่างนะคะเพื่อความกรอบ จากนั้นใส่เส้นขนมจีนลงไปค่ะ
ข้าวปุ้นค่ะ
โหทุกคนดูสีดิ สโตกการตำนะทุกคน ก็คือต้นหลิวก็เป็นกระเทยคนหนึ่งที่ตำเก่งนะคะ
ตำจนผัวหึง
<laughs> จำจนผัวหึงค่ะ เรียบร้อยค่ะอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ตำปูม้าหอยแครงค่ะ
ตำปูม้าหอยแครงค่ะ
รสจัด
อ๋อลูกค้ากินรสจัดนะคะ นี่นางต้องใส่ตลอดเลยนะ มะเขืออะไรนะตัวเอง มะเขือเปรี้ยวค่ะ แล้วก็มะเขือราชินีนะคะมะเขือเทศ ถั่วค่ะ มะนาวค่ะ นี่ น้ำปลาร้าค่ะทุกคนค่ะ ต้มเองนะคะนี่เคี่ยวแบบข้นๆเลยค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ ยั่วๆค่ะ ปูม้าค่ะ ใส่หอยลงไปค่ะ เส้นค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะคลุกเคล้าค่ะ ไป ใส่ถุงค่ะ นี่ทุกคนที่เราสั่งนะคะนี่เป็นของแม่โบกัสนะคะสั่งเป็นอะไรนี่
ฉันสั่งเป็นตำป่า
ตำป่า
ใช่แล้วก็ตำกระท้อน
แล้วอันนี้เขาบอกเด็ดมากเลยแม่
ฉันชอบกินตำกระท้อนมากหล่อน
ตำกระท้อนทุกคนแล้วก็
อืม
ตำไทยค่ะของโจโจ้แล้วก็อันนี้ของชิเน่เป็น
อืม อืม
ตำหอยแครงหมูยอ
เนี่ยฉันกิน
อ่ะให้แม่ชิมอันนี้ก่อนตำกระท้อนก่อน
หล่อน ตำกระท้อนคือที่สุด แป๊บหนึ่ง
เคี่ยวไม่ทัน ใส่ใหญ่เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่อ่ะโจโจ้
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม ตำไทยไข่เค็มต้องออกรสชาติไงเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
นี่ แม่โบเป็นไงบ้างตำป่าของเธอ
แป๊บนึงฉันขอชิมอันนี้ก่อนนะ นี่เขาเรียกอะไรนะชีเน่
ตำไหลบัวหอยแครงหมูยอ
เอามาใส่ด้วยกันได้เหรอ
ได้อร่อย แม่จะบินเหรอแม่ทำท่าจะบินเหรอ
อืม ได้อร่อย
อร่อยเนาะ
อืม
ปัง
เนี่ย
อันนี้ก็คือตำป่าค่ะ อันนี้เป็นช่องชีเน่นะคะแต่ว่าวันนี้ให้โบกัสเป็นคนชิมนะคะชิมนำเลย
คือ เดี๋ยวให้ชีเน่ชิมไม่จะบอกให้ฟังนะ เมนูหลักเลยเนี่ยทำไมต้องสั่งนี้รู้ไหมมันจะมีความนัวของปลาร้าที่เราบอกว่าปลาร้าเขาว่าอร่อยแล้วก็มันจะมีความแบบกรึบๆแบบ บอกไม่ถูกอ่ะกินร้านนางนะต้องมากินครั้งที่สองมากินครั้งที่สาม่
แม เสียงอะไรอ่ะตรงนู้นน่ะ
อีโจอีดอกมึงบอกให้เพื่อนมึงหยุดร้องหน่อยได้ไหม
มันคือเสียงค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวแม่โบกัสเป็นตากล้องให้ลงสิคะกล้องต้องลงค่ะ
ได้ค่ะ
นี่เห็นไหม ไหลบัวหมูยอค่ะ อุ้ยซูมใกล้ มันเกิดมาคู่กับกระเทยทุกคนจริงๆออกแบบ
ใช่ไหม
นัวเค็มน้ำปลาร้า
อืม
แล้วก็มีความแบบว่า กลิ่นแบบ หวานนิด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 จริงแบบแนวอีสานแล้วนี่แม่คือแบบว่า ตำไทยตำไทยต้องออกเปรี้ยวหวาน
อืม
เผ็ดไม่เยอะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเจ๊ตอตอเป็นคนบอกว่าตำไทยต้องประมาณนี้ อร่อยมาก แม่ทำไมลูกค้าเขาเยอะจังเลยอ่ะ
ร้านนี้ลูกค้าเขาเยอะแต่นี้ดีนะเรามาเร็วนะคุณผู้ชมจริง
หรอแล้วก็นั่งต่อแบบโอ้โหทุกคนแบบว่าเก้าอี้ก็เต็มไปเลยอ่ะอยากลองชิมตำกระท้อนแม่
อืม ใช่ เนี่ยฉันชอบกินมากร่อน นี่ดูดิเขาเรียกกระท้อนนัวๆต้องตำให้ออกน้ำกระท้อนด้วยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าตำกระท้อนปูจืด
เออจริง ปังมาก
น้ำปลาร้าดีมากทุกคนค่ะ
จริงต้องซื้อกลับบ้านเลยจริง
น้ำปลาร้านางปัง
จริง
เห็นบอกว่าเคี่ยว6 ชั่วโมง
เออเคี่ยว6 ชั่วโมงนะเคี่ยวเป็นวันนะ3 วันนะก็จะได้นะหล่อนคิดดู นี่คือตำป่า
ฉันชอบกินอันนี้หน่อไม้
เอาเหรอใช่ไหม หน่อไม้ดองใช่ไหม
แล้วเดินมานี่เจ้าของร้านรู้เลยนะ ทีนี้ไม่กินผิดเผ็ดมากออกหวานนำ
เจ้าของร้านเขาดูหล่อนในคลิปทุกคลิปหล่อน
FC ตัวจริง
เออนี่ไงเห็นไหม เออ
อร่อย
เนาะ อร่อยจริง
ไม่แปลกใจทุกคนที่ว่านางขายดี
ไปขอรูปเองใน
คนดู ลูกค้าแบบว่ารอกันแบบนั่งเก้าอี้รอยืนรอกันเลยนะคะตรงนี้ค่ะเห็นไหม
กระเทยแม่งอยู่ที่ที่
เออ
เออใช่ไหม
ก็สรุปทุกคนรสชาตินะจะออกอีสานนะออกเผ็ด
คือใครกินแนวอีสานน่ะเหมือนฉันน่ะเออ
จะชอบ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวให้แม่ค้ามาฝากร้านกับเรานิดนึงเนาะใครจะมากินเนาะ
ได้
เดี๋ยวเราให้นางตำแบบล็อตนี้ก่อน
กระเทยต้องช่วยกระเทยในช่วงโควิด
ใช
เข้าใจไหมเออ
่ เป็นกระเทยก็ต้องกินยำมีหำกินยำกระเทยก็ต้องกินยำเซ
กินยำกินยำ เออ
เซเซ
เออ
เซ
ไปลองในบีซิงไหม
เซ ว้ายว่าไงสิงโต
<laughs> คุยกับมาเหรอ
เสียงสอง คุยกับหมาหนูชอบหมาไง
ค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวให้ต้นหลิวฝากร้านนิดนึงเปิดปิดวันไหนขายกี่โมงกี่โมงนะคะ
ค่ะร้านส้มตำยำกะเทยอยู่ที่ตลาดนัด All Season คลอง1นะคะ อยู่ที่ ลุมพินีคลอง1นะคะ เป็นตลาดนัดเปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ หยุดเฉพาะวันที่
กี่โมงกี่โมง
ประมาณ บ่าย 3ถึง4 ทุ่ม บ่าย 3ถึง 4 ทุ่ม
แล้วก็ ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด
หยุดวันที่เหนื่อยแล้วก็ตีกับผัว
วันที่เหนื่อยสุดๆ
อ่า
วันไหนที่ตีกับผัวก็คือหยุด
โอเคทุกคนถ้าอย่างนั้นก็คือรบกวนโทรมาสอบถามนิดนึงว่าเปิดหรือไม่เปิดยังไงเนาะเดี๋ยวชีเน่จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณต้นหลิวด้วยค่ะ
<laughs> ได้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณชิเน่กับคุณแม่โบกัส
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ชีเน่ต้นหลิวแล้วก็โบกัสซุปตาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเทปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe แล้วก็
Subscribe
มาชิมกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ